เดี๋ยวพี่ข้าวตูนะคะ และพี่ไตตันจะช่วยนำผักกาดขาวและผักกะหล่ำปีนะคะ ใส่ลงในแก้วที่หม่าม้าผสมสีเรียบร้อยแล้วอ้าวลุยเลยค่ะ พี่ข้าวตูกับพี่ไตตันช่วยน้องแฟรงค์หน่อย
ช่วยกันเลยค่ะ
ใส่แก้วที่มีสีผสมอาหารไว้นี่ ตอนนี้นะคะ เกือบเกือบ7 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่ข้าวตู น้องแฟรงค์และพี่ไตตันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทดลองนะคะว่า เมื่อนำสีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงในแก้วผสมกับน้ำแล้วนำผักกาดขาวและผักกะหล่ำปีที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปแช่ในน้ำที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว จะมีผลลัพธ์อย่างไรเกิดขึ้น เรามาดูนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับผักของเราบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็มีผักนะคะกะหล่ำปีและผักกาดขาว มีสีผสมอาหารนะคะ อ้าวแล้วก็มีกรรไกรมีช้อนไว้คนนะคะ มีแก้ว แล้วก็มีน้ำนะคะอ้าว ใช่ น้องแฟรงค์เขาบอกสีเหลือง
เขียว
สีเขียว
สีส้ม
สีส้ม สีอะไรคะ สีแดง แล้วก็สีฟ้า มาม่านะคะ ซื้อสีผสมอาหารมา5 สีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมสีกันเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้เทสีผสมอาหารลงในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะคนคนคนให้สีเข้ากันนะคะ น้องแฟรงค์ลองคนสิคะ อันนี้คือสีแดงนะคะ สีเหลือง สีฟ้า
สีแดง
แต่ใส่เยอะไปหน่อยมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วค่ะเนี่ย แล้วนี้สีส้มแดงนะคะ แล้วก็สีเขียว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าใส่ผักแล้วเราจะทิ้งไว้กี่ชั่วโมงดี สัก3 ชั่วโมงนะคะ ว่าจะเกิดผลยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
1 hour later.
เดี๋ยวพี่ข้าวตูนะคะ และพี่ไตตันจะช่วยนำผักกาดขาวและผักกะหล่ำปีนะคะ ใส่ลงในแก้วที่หม่าม้าผสมสีเรียบร้อยแล้วอ้าวลุยเลยค่ะ พี่ข้าวตูกับพี่ไตตันช่วยน้องแฟรงค์หน่อย
ช่วยกันเลยค่ะ ผักกะหล่ำปีน้องแฟรงค์พูดสิกะหล่ำปี ผักกาดขาว ผักสดและกรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้3 ชั่วโมงเลยค่ะ เฮ้ยน้องแฟรงค์ถามว่าใครปลูกค่ะ แล้วใครปลูกแล้วเนี่ย
โอเค เราก็ใส่ผักครบแล้วนะคะ ทั้ง10แก้ว มีทั้งหมด5สีนะคะ
ของแฟนนี่
นี่ ใช่ เราจะทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง หม่ามาคิดว่าเดี๋ยวน้องแฟรงค์นะคะ จะไปนอนพักกลางวัน เดี๋ยวตื่นขึ้นมานะคะ ประมาณ3ชั่วโมงดีกว่าเนาะ เรามาดูกันว่า ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นกับผัก ยังไง เปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรกันบ้างดีไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมา 6 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ เกือบ 7 ชั่วโมง เราเริ่ม ถ่ายคลิปกันตอนบ่าย 2นะคะ แล้วเราก็ นำผักมาใส่แก้วที่มีสีผสมอาหารไว้นี่ ตอนนี้นะคะ เกือบเกือบ7ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ ผลที่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า แต่ละแก้วเป็นยังไง อ้าว เรามาเริ่มกันที่สีแดงพี่ข้าวตูโชว์หน่อยค่ะ นี่คือผักกาดขาวนะคะ ที่ผสมสีแดง เห็นผลการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ไม่มี ไม่มี
นี่ อ้าว แล้วนี่ก็คือกะหล่ำปี ที่แช่ ใน สีผสมอาหารสีแดงนะคะ นี่
สีฟ้า
เห็นผลเหมือนกันนะคะ เห็นผลเหมือนกัน
สีฟ้า
แต่ว่าเห็นผล เขาเรียกว่าชัดเจนน้อยกว่าผักกาดขาวนั่นเอง ผักกาดขาวนี่คือเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลย
ว้าวว้าว
เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ไตตันนะคะ หั่นดู พี่ไตตัน หั่นหน่อย ว่าข้างในมันเป็นยังไง จะใช้เป็นกรรไกรตัดแทนค่ะ
เย้ หันมือ
นี่หยิบออกมาเลยลูก เราจะใช้เป็นกรรไกรตัดแทนนะคะ หมาม้าเสี่ยวน้องแฟรงค์มาหยิบมีดไป พี่ไตตันลองดูเลยนะคะ
นี่แล้ว
เรามาดูกันนะคะว่า ข้างในของผักกาดขาวจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ผักกาดนะคะ ได้ดูดเข้าไป น้องไตตันลองหั่นแนวขวางดูค่ะ ตัดแนวขวางดู จะให้เห็นนะคะ เนื่องจากว่าผักกาดขาวนะคะ เขามีรูถ้าน้องๆไปลองหยิบผักกาดขาวมาดูนะคะ เขาจะมีรู น้ำนะคะ มันก็ซึมเข้าไปได้ค่ะ ซึมเข้าไปตามรูๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูๆอยู่ น้ำมันก็ซึมเข้าไปนะคะ แล้วผักกาดขาวมันก็ดูดน้ำเข้าไปทำให้ผักกาดขาวเปลี่ยนสีตามที่เราใส่ไป ต่อไป เรามาดูที่ สีเหลืองกันค่ะ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ เรามาดูที่สีเหลืองกันค่ะ พี่ข้าวตู้เอามาสีเหลืองมาวางดูก่อนนะคะ อ้าว สีเหลืองนะคะ
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวสีเหลืองเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันเลยนะคะ
ว้าว 1 2 3 4 5 6
นี่มองชัดๆคือเห็นเลยค่ะว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
7 7
สีเหลืองนะคะ ผักกาดขาวจะมีความเปลี่ยนแปลงมากกว่าผักกะหล่ำปีค่ะ
ว้าว นี่ไง
ผักกะหล่ำปีก็มีนะคะเห็นไหมคะ
ใส่เต็มเปล่าจะไม่ใส่
มาม่าเนี่ยสงสัยว่าถ้าผักกาดขาวมันสามารถเปลี่ยนสีได้
กระเป๋า
มาม่าก็เห็นกะหล่ำปีนะคะ มีเส้นขาวๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ มันก็น่าจะเปลี่ยนสีเช่นกัน แล้วมันก็เปลี่ยนสีจริงๆด้วยค่ะ นี่มันก็เปลี่ยนสีอยู่ โอเค พี่เต้ต้าลองหั่นทางขวางเลยค่ะ
อืม
ได้ ตัดทางขวางเลย ตัดเลย มาม่าไม่กล้าให้พี่ไตตันใช้มีดเลยค่ะ กลัวใจน้องแฟรงค์แย่งมีดค่ะ น้องแฟรงค์เขาชอบเล่นหั่นผักผลไม้เอง เรามารุ้นดูกันว่าจะเหมือนสีแดงไหม นี่ค่ะ มันก็ดูดสีเข้าไปเหมือนกันเลย โอเค <laughs> น้องแฟรงค์ดีใจ ต่อไปสีอะไรคะน้องแฟรงค์ สีอะไรนี่สีนี้สีอะไรคะ สี อันนี้สีอะไรคะ สีฟ้า อ้าว เดี๋ยวเก็บสีเหลืองก่อนค่ะ พี่ข้าวตูเลี้ยงให้หน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผม
เอ้ย
นี่นะคะ
ผม
สีฟ้าเป็นเหมือนกันเลยค่ะ สีฟ้านี้เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยว่ามีการเปลี่ยนสีนะคะ พูดถึงก็น่ากินเนาะ ถ้าเรามีผักกาดขาวสีนี้นะคะ น่ากินเหมือนกันนะ นี่เห็นชัดเจนเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันไปตามเส้น กะหล่ำปีก็เช่นกันค่ะ สีสวยดีเนาะ นี่ค่ะ
โอ
จริงๆกินได้นะคะ เพราะว่ามันคือสีผสมอาหาร มาม่าเอาสีผสมอาหารมาใส่ เดี๋ยวให้พี่ไตตันลอง ตัดดูค่ะ อ้าว หั่นทางขวางเลยลูก หั่นทางขวางเลย จะได้เห็นนะคะว่ามีรูมีช่องนะคะ แล้วสีมันก็ไปตามช่องนั้น โอเค เดี๋ยวพี่ไตตันตัดให้ดูค่ะ
ก็มี
ใช่ นี่ดูเลย เห็นไหมคะ มันจะมีรูๆเนี่ย น้ำมันก็เข้าไปตามรูๆเนี่ยค่ะ ว้าว อ้าว สีฟ้านี่เห็นชัดเจนนะคะ ที่หม่าม้าสังเกตดูจะมีสีฟ้ากับสีแดงนะคะ ที่เห็นแบบชัดเจน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ พี่ข้าวตูขาเรียงให้หน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสี ส้ม
อีเมา
แฟรงค์เขากำลังบอกว่าเขาใส่ชุดมิกกี้เมาส์อีกแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวก่อน พี่ไตตันขอหม่าม้าเปรียบเทียบแป๊บหนึ่งนะคะ สีส้มนะคะ ก็เห็นชัดเจนเลยค่ะ ดูที่ใบชัดๆเลย กะหล่ำปีก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่ชัดเจน
กำลังปี
กะหล่ำปียังเห็นไม่ชัดเจนเท่าสีฟ้า
กำลังปีกำลังปี
ได้
กำลังปี
กะหล่ำปีค่ะลูก กะหล่ำปี เดี๋ยวไว้มาม่านะคะ จะทำเมนู ต้มจืดผักกาดขาวใส่เต้าหู้หมูสับของโปรดน้องแฟรงค์ให้ชมนะคะ ว่าปกติเมนูโปรดน้องแฟรงค์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้มาม่าจะทำคลิปแยกให้ดูนะคะ โอเค ลองตัดทางขวางดูค่ะ อันทางนี้ก็ได้ลูกอ่ะ นี่ค่ะ มันจะมีรูๆนะคะ แต่อันนี้เห็นชัดน้อยกว่า โอเค เก็บ ต่อไปสีสุดท้ายแล้ว อ่ะค่ะพี่ โอเค สีสุดท้ายนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยค่ะ นี่ มันคือสีเขียวนั่นเอง สีเขียวนะคะ หมอมองว่ามันเห็นน้อยมากเลย หรือว่าเป็นเพราะผักก็สีเขียวอยู่แล้ว เห็นเป็นแบบปลายๆเองค่ะ นี่ น้อยมากเลย เห็นแบบ มันก็เห็นนะคะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลง
กี่เมากี่เมากี่เมา
อ๋อ น้องแฟรงค์ใส่ชุดมิกกี้เมาส์ สีเขียวเห็นนะคะ
ช่วยช่วย
มีการเปลี่ยนแปลงแต่น้อย
ช่วย ช่วยช่วย
ค่ะ
ช่วยช่วย
อ๋อ
โอ้
ว่าไงคะ น้องแฟรงค์ดูสิคะลูก สีเขียวเห็นชัดไหมลูก
เที่ยวใช่
ชัด เนื่องจากว่าผักมันมีสีเขียวอยู่แล้วอะค่ะ น้องๆก็อาจจะเลยเห็นผักเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงนะ แช่ไว้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ
ลำปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หม่าม้าแช่ไว้ตั้งแต่บ่าย
เฮ้ย
2ที่เราเริ่มอัดคลิปกันจนตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
ไม่มี
การทดลองนี้นะคะ ทำให้เราสรุปผลการทดลองได้ว่าผักกาดขาวและกะหล่ำปีนะคะ ถ้าเรานำมาใส่สีผสมอาหารแช่ทิ้งไว้นะคะ นี่เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลย ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ก็สนุกดีนะคะ ทำให้เด็กๆได้ทดลองทำเอง หม่าม้าเห็นคลิปจาก YouTube มากมายเลยนะคะ มีคนทำ แล้วพอน้องแฟรงค์เห็นน้องแฟรงค์เขาก็สนใจนะคะ ก็เลยมาลองทำกันดู น้องๆลองทำดูนะคะ เป็นการทดลองที่สนุกมากเลยค่ะ
สนุก
สนุกใช่ไหมคะ
เอา
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแฟรงค์จะดึงออก ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเจ้าหกเสียก่อน
มีช่วย
ใช
กัน่
อ้าว วันนี้นะคะเราก็ต้องลาน้องๆกันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย